สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ก็เราอยู่กันที่ภูมิเจริญครับวังสามหมอสำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้ ผมจะพาลูกค้ามาดูรถครับผม รถของเรามีหลายรุ่นนะครับหลายยี่ห้อครับ เดี๋ยวพาลูกค้ามาดูว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับผมก็จะมี โตต้าครับโตต้าวีโก้แชมป์ครับ ตัวนี้จะเป็น4ประตูตัวยกสูงครับ4ประตูตัวยกสูงคันนี้ก็งวดอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับผมแล้วก็จะมี Isuzu All New ครับตัวนี้จะเป็นตัว 1.9 ครับตัว Highlander ครับ Highlander ตัวนี้ก็งวดอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทครับตัวนี้น่าจะเป็นปี 2019 นะครับผมแล้วก็ คันนี้อีกเช่นกันครับคันนี้ก็จะเป็น All New ครับ 1.9 เหมือนกันครับตัว Highlander นะครับ ส่วนมากรถของเราก็จะมี แบรนด์หลักครับ Isuzu กับ Toyota ครับถ้าลูกค้าถามว่ายี่ห้ออื่นมีไหมมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังส่งผลิตครับแล้วก็ ส่งเข้าอู่สีบิวแล้วก็รอออกมาจอดนะครับผมรอออกมาขายแล้วก็ ส่วนมากก็มีทุกยี่ห้อครับแต่ว่าหลักๆก็จะมีโตต้ากับอีซูครับจะเยอะกว่าเพื่อนเพราะว่าส่วนมากก็ ยี่ห้อแบรนด์หลักครับจะขายง่ายขายดีกว่าเพื่อนนะครับผมแต่ว่าทางเต็นท์ของเราก็มีทุกยี่ห้อเหมือนกันนะครับถ้าลูกค้าท่านใดก็สนใจยี่ห้อใดก็สอบถามกันมาได้นะครับผม เดี๋ยวพามาเดินดูทางนี้ครับทางนี้ก็จะเป็น ตัวรีโวครับตัวเตี้ยครับตัวเตี้ยสีขาวครับ
ตัว ตัวนี้ก็
ทางส่วนมากตัวเตี้ยครับ ถ้าได้มาส่วนมากผมก็จะใส่ล้อครับใส่ล้อให้แล้วก็จัดทรงให้แล้วครับผมว่าลูกค้าสนใจ อยากได้สเปคไหนครับ3นิ้วสอด2นิ้วสอดได้หมดนะครับผมมีแม็กลาย TE ลายเวล ลายRPF1 ขับได้หลายลายครับลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับผมคันนี้ก็จะเป็น Isuzu All New ครับ 1.9 ครับ 1.9 ก็เหมือนกันครับได้มาก็จะใส่ ล้อแม็กให้แบบนี้เลยนะครับสีขาว คันนี้ก็ 1.9 เหมือนกันครับตัว S คันนี้น่าจะเป็นปี 2016 ครับตัวนี้ปี 2016 ครับงวดอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Revo เหมือนกันครับ Revo ตัว J ครับตัว J คันนี้ก็งวดถูกๆครับท่านี้งวดอยู่ประมาณ 7,000 นิดๆครับผม 7,000 ต้นๆครับ แล้วก็จะมี Vigo Champ ครับ Vigo Champ งวด 6,000 กว่าบาทครับผ่อน 6,000 กว่าบาทกระบะที่ผ่อน 6,000 กว่าบาทนะครับผมแล้วก็เป็นรถที่นิยมแล้วก็ขายดีก็จะมี Vigo Champ ครับ Vigo Champ ก็จะเริ่มจากปี 2012 ขึ้นครับ ส่วนมากก็ของเรารุ่นนี้ขายดีครับ แล้วก็มีเข้ามาเยอะนะครับผมแบนรองอีกคันหนึ่งครับ มิซูไททันครับตัวนี้หน้ายักษ์ครับตัวนี้เป็นปี 2020 ครับปี 2020 คันนี้ก็งวดอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทครับแต่ว่าตัวนี้คือใส่ล้อแม็กเดิมครับถ้าลูกค้าอยากได้แม็กซิ่งแม็กแต่งแล้วก็จัดทรงก็แจ้งทีมขายของเราได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพามาดูทางนี้ครับ รถของเราเยอะนะครับลูกค้าช่วงนี้ครับสำหรับโปรโมชั่น ต้อนรับปีใหม่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม คันนี้ก็จะเป็นรีโวครับรีโวตัว J ครับผมสีขาวอันนี้ก็งวดอยู่ 7,000 นิดๆครับผม ตัวนี้จะขายดีครับอีกคันหนึ่งก็ตัว Z Edition ครับตัวเป็นหน้าใหม่นะครับตัวนี้ก็ใส่ล้อแม็กครับจัดทรงให้เรียบร้อยครับ ก็จะมี มิโก้แชมป์ครับ ตัวขาย ดีครับตัวนี้ขายง่ายครับตัวนี้ 7,000 นิดๆครับ ตัวนี้ก็จะเป็น วีโก้แชมป์ครับแล้วก็อีกคันนึงครับมิตซูครับผมสีขาวครับตัวหน้ายักษ์ปี 2019-20 ครับผมตัวนี้ก็ขายดี สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากได้ รถขนของรถใช้งานนะครับเดี๋ยวพามาดูทางนี้ครับผม มีแต่ตัวรีโวตัวใหม่ๆหน้าใหม่ๆครับตัวนี้จะเป็น ขนส่งรถขนส่งครับพวก ขนส่งสินค้าพวกเคอรี่พวกอะไรครับสำหรับลูกค้าที่ กำลังหารถใช้งานหรือว่าหารถ ไปขนของไปทำงานร่วมกับบริษัทครับก็ ของผมก็มีให้ครับพวกนี้ก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้เลยเพราะว่าไม่ต้องไปหา ตู้มาใส่เพิ่มคือ อยากได้รุ่นนี้ก็คือ ทางเราก็ใส่ให้เรียบร้อยไปเลยนะครับผมก็จะมีรีโวสีขาวครับมีแต่คันสวยๆครับปีใหม่ๆปีประมาณ 17-18 ขึ้นนะครับตัวนี้ครับ มีหลายคันครับ ประมาณ 5-6 คันแล้วก็ สำหรับรถคอกก็มีครับรถคอกใส่ล้อบรรทุกให้ใส่คอกให้ครับสำหรับขนผักขนผลไม้ครับก็บรรทุกได้ประมาณ2 ตัน 3 ตันได้สบายครับลูกค้าครับ เสริมแหนบเสริมอะไรให้ด้วยครับลูกค้าท่านใดก็ที่กำลังหารถรุ่นนี้ใช้งานอยู่ก็เรียนเชิญได้เลยครับมีหลายคันครับผมจอดอยู่หลายสาขาก็มีครับลูกค้าชอบคันไหนก็ได้เลยครับทักเข้ามาครับติดต่อเข้ามาเลยครับที่ภูมิเจริญนะครับวังสามหมอนะครับผมทุกสาขาครับมันสำนักงานใหญ่อยู่อำเภอวังสามหมอครับผม ตั้งอยู่ ถนนวังสามหมอศรีธาตุนะครับผมแล้วก็มีอีกสาขาหนึ่ง สาขาวังสามหมอติดกับข้างสปอ.อำเภอวังสามหมอนะครับแล้วก็ มีสาขาอำเภอศรีธาตุครับหน้าตลาดสดอำเภอศรีธาตุแล้วก็อีกสาขา4ครับอยู่อำเภอบ้านผือครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับสนใจที่ไหนก็ลองสอบถามได้ครับผมหรือว่าจะทักเพจเข้ามาครับทุกเพจครับเพจทุกสาขามีนะครับผมภูมิเจริญวังสามหมอสำนักงานใหญ่หรือว่าจะเป็น สำนักข้างสปอ.สาขาศรีธาตุหรือว่าจะเป็นสาขาบ้านผือครับลองทักเข้าไป search เข้าไปหาได้นะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูรถเก๋งงวดถูกๆทางนี้ครับงวดเก๋ง รถเก๋งของเราก็มีครับเดี๋ยวจะนำเสนอนะครับไม่ใช่มีแต่รถกระบะนะครับรถเก๋งงวดถูกๆงวด 3-4 พันของเราก็มีครับตัวนี้จะเป็นมิตซูบิชิแอททาร์นะครับแอททาร์ตัวนี้ก็งวดอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทครับผม แล้วก็มี Vios ครับ Vios โฉมแรกครับโฉมแรกก็ ตัวนี้ก็งวดอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทครับใส่ล้อแม็กครับจัดทรงให้เรียบร้อยครับแล้วก็มีนิสสันมาร์คครับนิสสันมาร์คงวดอยู่ 3,000 กว่าบาทเหมือนกันครับผมก็จะมีหลายคันครับ มีหลากหลายครับทางโน้นก็จะมีลูกค้าครับลูกค้าพอดีลูกค้าเข้ามาชมรถพอดีครับช่วงที่เรากำลัง จะปิดร้านได้เวลาปิดร้าน5 โมงพอดีมีลูกค้าครับก็เลยทีมขายกำลังคุยกับลูกค้าอยู่น่าจะสนใจ เป็นรถมิตซูไททันครับเดี๋ยวพามาดูทางนี้เดี๋ยวรถ ที่เราเตรียมปล่อยครับมีรุ่นไหนบ้างนะครับแล้วก็ ส่วนมากรถที่เราเตรียมปล่อยจะอยู่โซนทางนี้นะครับ ครับทางนี้ก็ ที่ลูกค้าจองไว้เรียบร้อยนะครับผมคือตัวนี้คือ ให้ลูกค้าเช็ครายละเอียดแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วก็เช็คความพร้อมปล่อยครับผมเพราะว่าเรื่องอนุมัติก็ปล่อยได้เลย จะอยู่โซนทางนี้ก็จะอาทิตย์นี้ก็น่าจะประมาณ เกือบ10 คันนะครับ4 6 7 คันครับก็มีรถเก๋งแล้วก็มี โตโยต้ารีโว่ครับรถเก๋งแอททาแล้วก็มีสปอร์ต4ประตู ครับแล้วก็มี All New 4ประตูตัวนี้ตัว S ครับผม แล้วก็มี All New Cab ครับผมตัว S เหมือนกันแล้วก็มีไททันครับตัวหน้ายักษ์ครับ แล้วก็ ตัวนี้ด้วยครับตัวไฮไลท์ ขายง่ายขายดีมากครับรุ่นนี้ครับ All New ครับสีขาวตัว S ครับผม สำหรับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถนะครับผมก็ช่วงนี้ก็โปรโมชั่นของเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมก็ ถึงวันที่ 31 มกราคม 65 ครับแล้วก็ซื้อรถคันหนึ่งก็มีส่วนลด 20,000 บาทถึง 50,000 บาทนะครับแล้วก็มีประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับแล้วก็มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับผมรถน้ำมันหมดแบตหมดหรือว่ารถยางรั่วอะไรเรามีรถสไลด์ครับเรามีรถบริการครับบริการ 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมแล้วก็จะอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น เครื่องใช้ไฟฟ้าครับอีกหลายรายการครับที่แถมให้ ลูกค้านะครับซื้อ คันไหนก็เลือกได้เลยนะครับผมว่าลูกค้าจะเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดไหนนะครับ ก็ รีบเลยครับลูกค้าสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถนะครับ ก็โปรโมชั่นของเราก็ถึงวันที่ 31 มกรานี้นะครับ สนใจรถรุ่นไหนก็ทักเข้ามาหาเราได้ หรือจะ สอบถามทางเพจก็ได้นะครับผมทุกเพจทุก ๆ สาขานะครับผมลอง search เข้าไปหาได้นะครับ หรือว่าจะโทรหาผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับผม 0879552844 นะครับ ขอบคุณครับ